ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะซัมมี่นะครับผมกับเกม Free Fire นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นสายอัดตัวโนหนึ่งกัน <laughs> ลงแรงนะครับแรงแดงนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะหกหกคะแนน <coughs> หกดาวหกดาว รู้จักกับเป้าสายอัดตัวโนหนึ่งไงครับ เนี่ยแรงแดงอะไรเนี่ยโอ้โหเจอกิว พี ดี Sport กิวกระจอกเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอผมนี่นะพี่อนิเมะ <coughs> ทั้งกิวมีอยู่สามคนเว้ยรู้จักกับเป้า เดี๋ยวเองได้รู้ซึ้งว่าข้าน่ะโหดอัดตัวโนนหนึ่งเป็นยังไง แอบก่อนแอบก่อนให้มันให้มันรู้ว่ามันไม่เห็นเราแน่นอนอะ ชวับชวับนั้นนั่นนะ เนี่ย มันไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นผมไปทางนี้ครับ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งครับผมดาวไปดีดาวไปดี แตกแตกแตกครับผม ก็มาดิครับผมเห็นมันขึ้นข้างบนไปตัวหนึ่งนะ ผมเห็นมันมาทางนี้ตัวหนึ่ง
ได้คิวนะผมไม่ได้คิวเป็นไก่นะ
แล้วมันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
เออทำไมนี่
เห็นนะเห็นนะ แม่ ตัวหนึ่งครับผมรู้จักกับเปล่า แม่ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งครับ แม่มาสิใครจะดาวก่อนกันครับ ก็มาดิครับเหลือสองตัวแล้วไงครับผมนี่โดดเลยครับ ผมนี่ตามล่าและฆ่าไอ้พวกหน้าหนอนเลยครับทุกคน ไปไหนอะ ไปไหนอะผมไปไหน แตกดิครับ
โอ้โห บ้านคุณยายสวยมากเลยอะแต่งสไตล์ฝรั่งเศส
อิตาลี
เก้าอี้คุณยายเนี่ยนำเข้าจากโรม
ปารีส
แต่หน้าตาคุณยายเนี่ยลูกครึ่งใช่ไหม
ฉันคนไทยแท้พวกสายอัดตัวกระจอกพวกเทพเขาไม่เล่นกันหรอกนี่ลากหัวตลอดจ้ะ
อัดตัวแล้วไงอะเดี๋ยวกูจะอัดหน้ามึงด้วยนะยายเขาเรียกว่าเน้นคมเว้ยไม่เน้นหัว
โอ้โห มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูเลยดีกว่า
มาดิ
เบื่อแล้วลูกอมอยากจะอมลูกปืนว่ะ
เอ้ยทำกลางเดี๋ยวตาสว่างที่โรงพยาบาลหรอก
อย่าพูดเยอะเลือดมึงจะเลอะไม่รู้ตัว
ปากดีอย่างเงี้ยจะอยู่ถึงรับเบี้ยคนชราหรือเปล่า
อย่างกูเรียนมาน้อยสะกดคำว่าถอยไม่เป็นอยู่แล้วมาสิมา
ป่าเลิกเกมดีกว่ามา
มาสิแหมแหม
มาดิ
ทำเป็นห้าหุงข้าวเป็นยังมึงอะ
กูแดกตะกับ
อยากจะตีนเหอะปากเหม็นต้องไปอมยาปากหมามึงอมตีนกูดิ
มึงจะไปไหน
แป๊บนึง
เรียบร้อย
แหมมึงเอาแต่อัดตัวนะที่มึงอัดหัวนี่
โอ้ขนาดสายอัดตัวโนหนึ่งโคตรเก็บไปสาม
แกงำเหงือกงอกนะ
พอ
จอกว่ะจอกว่ะแคนเคสอ่ะ
ขี้เกียจฟังหมูกัดกันอย่าให้ต้องเอาไอดีเทพมาลงนะ
เอ้ยพีพีดีอีสปอร์ต เป็นไงเจอ
มึง
มึงก็
เจอ
ลากลง
มาสิ
สายอัดตัว
เลยเล่น
แน่จริง
โนหนึ่ง
กับกูเลยมา
เออมาสิเอามามึงนั่งเล่นเลย
มา ใหญ่
ร้อง
เปล่า
เดี๋ยวกูเล่นมัน
ร้องจ้า
เอา
เอง
บอกก่อนเลยครับ
เปล่า
อะไรอ่ะโอ้โหมาเป็นแคนอ่ะ ขอหนึ่งก่อนขอนึกก่อนไง
น้อง
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นี่เจอแล้วที่อนิเมะผมนี่เป็นไงสามศูนย์ครับ เมื่อกี้โดนหัวไปสองเม็ดอ่ะทุกคน
ฟัง
ถึงกับร้องไอ้ฝั่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนพูดอะไรวะ ผมอัดคลิปอยู่นะครับใครดูคลิปนี้อยู่ก็มาคอมเมนต์มาเล่นกันได้นะครับผม
โอ้โหกลางไอ้วอลโคตรดีเลยเลย
นี่เป็นไง stream สองทุ่มทุกวันครับ มาเต้มาเซ
มีใบแม็กมาเล่นเซิร์ฟไทย
โผล่มาสิครับพวกกระจอก พวกกระจอกโผล่มาเด้อ่ะเห็นนะ โอ้เดี๋ยวไม่โดนนะครับไม่โดนนะครับ ผมนี่ขึ้นข้างบนเลย ไปช่วยเพื่อนก่อน ว้าบ ช่วงครับ
โคตร
โอ้ยดาวหืมโดนยิงมันขึ้นมาสองตัว โดนยิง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  เฮ้ยตายเลย โดนมันอัดตัวเหมือนกันน่ะ ผมกดไลค์เพื่อนก่อนไม่มันได้ปืนกลแล้วเพื่อนมันได้ปืนกล ผมผมว่าปืนกลไปแจกมันอ่ะ
เอา Free Fire แม็กมาเล่น
ยิงมันเพื่อนยิงมันเออยิงมันเพื่อนยิงมัน นี่สายอัดตัวโนหนึ่งเหมือนกันครับ
ไม่กู
ยิงมันเลยเพื่อนยิงมัน เฮ้ยเราจะแพ้นะเราเหลือสองตัวนะ ขึ้นไปใหม่ดิเพื่อนขึ้นไปยิงมันใหม่ เออเอออย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นแหละครับ สวย โอ้โหโดนยิงหัวแตกไปนะ กระบาลแทบแหก
ไอ้
โอ้โหเพื่อนสู้เขาสามหนึ่งอ่ะ
อะไรบางอย่าง
ชนะก็บุญแล้วอ่ะ
อะไรทางได้ได้ทาง
เออไปเลยเพื่อนผมรู้ว่าเพื่อนต้องทำได้
นายเน็ตเราปิง
สายอัดตัวโนหนึ่งอ่ะพวกเราอ่ะเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วยิงเลย
ไม่งัดหัวเลยเดี๋ยว หัวแตก
เออหัวแตกไหมหัวแตกไหมนะแตกไหมนั่นน่ะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนบอกหัวแตกแตกไหม
เดี๋ยวฟ้ากันว่า นายเน็ตเราปิงฮัลโหล
ไม่แตกเลยผมแหมไม่โดนครับเป็นเกมที่ดีมากยิงบนฟ้าแล้วจะโดนหัวได้ไงเนี่ย ยิงมันเออโอ้โหไม่โดนสักนัดยิงตั้งเยอะ ยิงอย่างเยอะไม่โดนสักนัดเรียบร้อยครับผมตาย
สามร้อยเลยเหรอ โอ้
จู่ๆก็ปืนไปแจกเขาเฉยเลย อะไรครับเนี่ยอยู่ข้างล่างตรง
เพื่ออะไรวะเอา Free Fire แม็กมาเล่นเซิร์ฟไทยแล้ว
นู้นก็ดีอยู่แล้วว่าผมอะ โอ้ไม่น่าเลยอะไม่น่าเลยจอร์ด เสียปืนเลยอะ
ปิง
นี่ พี เอส ห้า แล้วกันฮะ
หาย
มันดีครับรู้จักป่ะสายอะอัดตัวโนหนึ่งอะครับ
แนะนำทีมนะนำทีมก็จะแบบ
ทิ้งไปเลยปืนสั้นอะไม่ต้อง
ตาม
เอาทำไม <coughs> ปืนสั้นใช้ทำไมครับผมมันไม่ดีหรอก ไม่แห่ พี เอ็ม ห้า เดี๋ยวไอพี ปืน พี เอ็ม ห้า เอ็ม พี ห้า เออ เอ็ม พี ห้า แหมพูดผิด สายอัดตัวโนหนึ่งอะครับนี่มาเด้มาเด้ อยากเสียวก็มาเลยน้อง อันแน่ โอ้โหยิงมาโดนยิงมาโดนครับผมวิ่งดิครับ
เดี๋ยวไปดักครับ
ไปทางนี้เลยครับไปดักมันครับมันเลยครับผม
แต่ว่า
มาดิครับเพื่อนมาดิครับ
เฮ้ยน็อก
ดาวหนึ่งเหรอดาวหนึ่งเหรอ
เอาน็อกเฉย
น็อกไปแล้วหนึ่ง
ล้มไม่ใช่น็อกครับ
ผมนี่เข้าตรงกลางเลยครับเพื่อนเข้าตรงกลางแล้วผมก็เข้าตามครับ
ก็นั่นแหละ
อ๋อเพื่อนดาวเพื่อนดาวข้างล่างตรงนู้นนะ เพื่อนดาวผมต้องไปช่วยเพื่อนก่อน
เดียว ตายแล้ว เอาหน้าได้
เฮ้ยเพื่อนดาวคนหนึ่ง
เอาทุบกันโอ้โอ้เน็ตยิงโอ้ยิงหัวไม่ตายอู้
เฮ้ยมันมีลูกซอง โอ้โหโอ้โหดาว โอ้โหดาวเหมือนกันนะสามตัวไม่ไหว
เอา
เพื่อนมาช่วยหน่อยเบอร์สี่เพื่อนมาช่วยหน่อยมันชุบเพื่อนมันแล้ว
เอา Free Fire ตัวปกติมาเล่นนะมัน
มีไอ้วอป่ะเพื่อนมีไอ้วอป่ะมาตั้งให้ผมหน่อยดิเพื่อน
กดไลค์ให้นายคนนี้ก่อน
ไอ้วอครับไอ้วอครับไอ้วอดิเพื่อนโอ้โหไอ้วอเพื่อน โอ้มันนำแล้วมันนำแล้วเนี่ย โอ้ตายแล้วจะแพ้ไม่ได้นะเพื่อนนะ เสียชื่อแก๊งอัดตัวโนหนึ่งหมด อืมผมว่าต้องเปลี่ยนนี้แล้วล่ะ
แต่
ต้องเอาให้มันให้ร้องอ่ะจริงๆ
มาเราจะเปิดมาโคตรโหดนะ
ผมก็ใส่เกราะมาเลยนี่ใส่หมวกครับใส่ระเบิดนี่ใส่เห็ดครับกลัวมันยิงหัวแตก มันต้องมาแล้ว ไม่ได้แล้วเราเสียเปรียบมันเพื่อน เราเสียเปรียบมันเพื่อน เราต้องเป็นสายอัดตัวโนหนึ่งอ่ะ หมายผมเพื่อนเพื่อนมึงผลิตไอ้วอลได้ไงวะ เอาไอ้วอลมาตั้งเล่นเนี่ยตอนใช้จริงก็เสกไม่มีใช้ไอเวน
ปิง เสีย ว่าไปไปไป
แอบก่อนเนี่ยแอบก่อนเห็นนะตัวหนึ่งนะเห็นตัวหนึ่งนะเห็นตัวหนึ่งนะ
ไป เอ้ยรับถึงนะโอ้ยนายซื้อไม้ใหม่ไหมซื้อไม้ใหม่ก่อนไหม
เห็นตัวหนึ่งนะอยู่ตรงนู้นนะเห็นนะเห็นนะ เห็นนะครับเห็นนะครับเห็นนะครับ
ไม่เอาไม่
เห็นนะครับ เห็นนะครับ
ไม่นายช็อต
โอ้เพื่อนดาว
เลยอ่ะ ไปเอา Free Fire ปกติมาเล่น
โอ้ยเพื่อนดาวผมดาวโอ้โหนางข้าง
เอา Free Fire แม็กมาเล่นมัน
เอาเพื่อนหนีเอาเพื่อนดาวจะโด โดนนำเร็วอ่ะโดนนำเร็วอ่ะ เออสวยครับเพื่อนมาชุบได้เพื่อนมาชุบได้นะ
เมื่อก่อนมันจะสามปีเพราะเราตัวมัน
ไอ้ยมันอยู่ข้างหลังมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วโอ้โหเรียบร้อย
โอ้ โอ้ปิงปิงปิง
ฝั่งตรงข้ามนำสามหนึ่งพวกมึงอ่อนกันจังวะ
จัดเลย จัดเลยฮัลโหล
<laughs> อะไรของพวกมึงเนี่ย ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยจอร์ดไหวปะวะ ถามจริง sniper ครับเกมตามต้อง sniper
อะไรวะปื้ม
ไม่ให้ตามด้วยลูกศรแล้วนี่เลยครับผมผมงงกับฝั่งตรงข้ามมันไปข้างไม่เหรอ
อ้าว
โอ้โหพวกมึงแรงแดงกันจริงปะเนี่ย
ฮัลโหลนายเงียบทำไมอะฮัลโหล
โอ้โหฮัลโหลเงียบเงียบอะไรผมไม่ได้เปิดไมค์
เรามี skin M M P E O
เออ ไหวไม่ได้จู่ๆก็ไปแจกเขาเฉยเลยโอ้โหพวกกระจอก
เออแล้วว่านายแล้วว่านายควรไปซื้อไมค์ใหม่นะ
ไปฮะลุยฮะวิ่ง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 ใหม่วิ่งใหม่
เราเล่นในโทรศัพท์
อ่ามันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
นายควรซื้อ เสียงไมค์นายช็อตอะมันเหมือนมันช็อตอะมันมีเสียงอะไรไม่รู้อะแทรก
อือหือ อือหือ อือหือร้อยห้าสิบสิครับ อือหือ
นี่ไง
อือหือไม่โดน อือหือไม่โดนโดนต้นไม้ โอ้โหไม่โดน
เอาอัดตัวเอาเอาเอา
เอาอะไรดิเพื่อนอะไรดิเพื่อน โอ้ยเนาะ ไม่ไหวเลยเนาะ โอ้โหกระจอกจริงๆเลยตาแรกนี่มาอย่างพระเอก
นี่ผมครับ
ตาสองตาสามนี่พวกมึงนี่กากยังหมาเลย เอาดิเพื่อนสู้เขาเพื่อนนะ
มีแบบแบบแบบ
ไปช่วยเพื่อนดิเพื่อนปัญญาทำไมเนี่ยไปยิงมันเลยนะมันอยู่ตรงนั้นมันชุบเพื่อนมันอยู่เออสวยครับ
พี่เครื่องนี้ปิงหลอดพี่ เฮลมีเฮลมีพีซ ฮัลโหล เฮลมีพีซ
ยิงมันยิงมันครับผมยิงมัน ยิงมันเลยเออไปเลยเพื่อนไปยิงมันเออยิงมันอย่างนั้นแหละหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวมันจะตายแล้ว
แรง
เรามีสองคนอ่ะเพื่อนเอามาเลยเออเออเอาดาวไอ้เหี้ยเบิร์นไหนอะ
เดียว
อีกเบิร์นทำอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหไอ้ชายโอ้โหไอ้ควายอ่อนชิบหายเลยโอ้โห
อะไรไม่ระเบิด ตายปืนนะ
อ่อนด่อยว่ะ
เอา เขาบอกว่าเน็ตเฮาปิง
โอ้โหไม่ไหวเลยจริงๆเลย จะกระเทยยิงนะเนี่ย โอ้ตอนแรกนี่มาอย่างเทพเลย
ไปเอา Free Fire ปกติมาเล่นดีกว่า Free Fire แม็กมันปิง
<coughs> ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆทุกคน